สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับเป็นประจำกับช่องโนอาห์การ์เด้นนะครับวันนี้เนี่ยเพชรจะพาเพื่อนนะครับมาเพื่อนๆก็จะเห็นแล้วว่านี้นะครับก็จะเป็นต้นออมชมพูนะครับเพื่อนๆนะครับพอดีออมชมพูของเพชรเนี่ยเขาเลยเลื้อยนะครับเขาเลื้อยเนี่ยเลยขึ้นเสานะครับแล้วก็เลยเสาไปแล้วตอนนี้นะครับสูงมากเลยแล้วก็ลำต้นเนี่ยเขาเริ่มที่จะเลยเสาแล้วก็โน้มเอียงลงล่างแล้วครับวันนี้เพชรก็เลยจะพาเพื่อนๆเนี่ยนะครับมาตัดนะครับชำนะครับอาจจะเรียกว่าตัดชำอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าวัสดุปลูกของเพชรเนี่ยนะครับจะเน้น ชำด้วยแล้วก็ปลูกด้วยนะครับมีสารอาหารครบถ้วนบำรุงเขานะครับให้ต้นโตแข็งแรงนะครับแล้วก็สูตรนี้บอกเลยว่าเป็นสูตรเดี๋ยวเพชรจะแนะนำนะครับเป็นสูตรที่ใช้สำหรับชำแล้วก็ปลูกเจ้าตัวออมชมพูนะครับให้แบบรากทะลุกระถางเลยเพื่อนๆนะครับ นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นไม้ตัวหนึ่งนะออมชมพูเนี่ยนะครับที่หลายๆคนชอบนะครับเพื่อนๆเพชรทำคลิปคราวที่แล้วเนี่ยก็ได้รับการตอบรับดีเหมือนกันนะครับแต่คลิปที่แล้วเนี่ยเป็นแค่การเปลี่ยนกระถางปกตินะครับแต่อันนี้เนี่ยเพชรจะมาพูดคุยเกี่ยวกับวิธีการตัดนะครับตัดออมชมพูแล้วก็การชำออมชมพูนะครับ ว่าจะมีวิธีการขั้นตอนยังไงนั้นเดี๋ยวติดตามรับชมเลยก็แล้วกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยนะครับเพชรขอแนะนำวัสดุปลูกก่อนนะเพื่อนๆนะครับวัสดุปลูกที่จะทำให้เจ้าต้นออมชมพูเนี่ยเติบโตแข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์ดีรากทะลุกระถางกันเลยทีเดียวนะครับ วัสดุของเพชรมีอะไรบ้างนะครับเพชรจะใช้วัสดุ4ส่วนเท่านั้นเพื่อนๆนะครับนะครับมีอะไรบ้างหนึ่งเลยสำคัญที่สุดนะครับก็คือจะเป็นตัว มะพร้าวสับนะครับอันนี้ผ่านการแช่น้ำแล้วนะครับมะพร้าวสับเนี่ยเพชรจะใช้เยอะครับเพื่อนๆเพชรเนี่ยใช้ประมาณ5ส่วนนะครับตัวมะพร้าวสับอันนี้นะใช้5ส่วนเลยนะครับ แล้วก็เจ้าตัวมูลไส้เดือนครับมูลไส้เดือนเนี่ยเพชรจะใช้1ส่วนนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีแกลบนะครับหมักด้วยนะครับอันนี้แกลบหมัก จะใช้1ส่วนแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นขุยมะพร้าวครับเพื่อนๆอันนี้ผ่านการแช่น้ำแล้วเหมือนกันอันนี้จะใช้1ส่วนเช่นเดียวกันนะครับวัสดุมี4อย่างนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งมะพร้าวสับนะครับแช่น้ำแล้ว5ส่วนนะครับขุยมะพร้าว1ส่วนมูลไส้เดือน1ส่วนแล้วก็แกลบหมัก1ส่วนนะครับ แค่นี้เองเพื่อนๆหลังจากนั้นก็วัสดุต่างๆเนี่ยนะครับ ผสมให้เข้ากันนะครับก็จะได้เป็นเนื้อแบบนี้นะครับ ก็จะถือว่าเป็นวัสดุปลูกที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆนะครับใช้เป็นวัสดุชำด้วยแล้วก็ปลูกด้วยในทีเดียวกันเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเพชรจะพาเพื่อนๆนะครับมาตัดนะครับเจ้ากิ่ง ตัวออมชมพูกัน นะครับ ก็ใช้คัตเตอร์ครับง่ายๆเพื่อนๆ นะครับ อันนี้ก็ตัดปกติเนี่ยถ้าเป็นพวกสกุลซินโกเนียมเนี่ยเพื่อนๆนะครับถ้าให้ดีเนี่ยให้โตเร็วให้ฟื้นตัวเร็วเนี่ยนะครับตัด ประมาณ2ข้อเพื่อนๆนะครับไว้ประมาณ2ข้อของเพชรเนี่ยก็บางทีถ้าสมมติว่าต้นไหนที่เขาสมบูรณ์แข็งแรงเนี่ยเพชรก็ตัดข้อเดียวนะข้อเดียวก็คือมันจะทำให้เราเนี่ยมีจำนวนนะครับที่แยกขยายเนี่ยได้เยอะมากขึ้นนะครับแต่ถ้าสมมุติว่า2ข้อเนี่ยก็จะได้น้อยลงแต่ถ้า2ข้อเนี่ยการเติบโตการฟื้นตัวจะเร็วมากแต่ถ้าข้อเดียวเนี่ยนะครับการเติบโตเนี่ยนะครับหรือว่าการฟื้นตัวของเขาเนี่ยจะช้าหน่อยนะครับส่วนของเพชรเนี่ยจะถนัด2ข้อมากกว่าเพื่อนๆนะครับ อันนี้เนาะเพชรก็จะขอตัดตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าของเพชรเนี่ยจะไว้ในที่ร่มนะเทคนิคการเลี้ยงพวกออมชมพูจะไว้ในที่ไม่ได้ที่ร่มมากกว่าเพื่อนๆไว้ตามใต้ต้นไม้ใหญ่ๆอะครับเขาก็จะมีความชื้นเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยดูรากของเขาดินะครับ รากของเขาเนี่ยออกเยอะมากเลยนะก็เหมาะแก่การให้เราเนี่ยตัดไปปลูกไปชำต่อนะครับ แล้วก็ตัดอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นส่วนยอดนะครับเพื่อนๆโอ้ยมันลากพันกันเองแป๊บนึงครับ โอเค นะครับ นี่ได้ส่วนยอดมานะครับเป็นต้น สวยเลยนะครับทรงสวยมากส่วนยอดเนี่ยนะครับ นะครับตัดข้อต่อไปครับเพชรจะไว้2ข้อเพื่อนๆ อันนี้ข้อที่2ครับเพื่อนๆ เนี่ยเพชรจะไว้2ข้อครับตัดกึ่งกลางข้อเลยครับเพื่อนๆ ไว้2ข้อ นะครับแล้วก็ไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับเนื่องจากตรงนี้เพื่อนๆเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้มันมีอีกแขนงที่แตกออกมาแล้วนะเดี๋ยวเพชรจะตัดลงไปเรื่อยๆจนถึง นะครับข้อตรงนี้เลย นะครับรากเนี่ยของเพชรเนี่ยไม่ซีเรียสนะเพื่อนๆเพราะรากมันงอกได้ใหม่นะครับบางคนบอกว่าถ้าพันหลักแล้วแล้วมันจะไม่ ลำบากเหรอถ้าสมมุติว่ามันพันหลักแล้วเพชรจะตัดรากเลยเพื่อนๆบางคนใช้วิธีเที่ยวโละรากโละรากนู่นนี่นั่นมันลำบากเพื่อนๆนะครับอย่าไปทำอย่างนั้นเลยก็ถ้ารากมันสอดเข้าไปในเนื้อของหลักเนี่ยนะครับ ตัวที่เป็นเขาอะไรอ่ะนี่ที่เป็นแบบเอาเหมือนกับใยมะพร้าวเอามาทำพันหลักอะครับรากของเขาจะสอดเข้าไปข้างในผมไม่จะใช้วิธีตัดรากเลยเพื่อนๆนะครับไม่ต้องไป อะไรกับเขามากไม่ต้องไปซีเรียสกับเขามาก เนี่ยเพชรจะตัดข้ออย่างนี้เลยเพื่อนๆแล้วก็จะตัดรากไปเลย เนี่ยเพื่อนๆเพชรจะตัดไปเลยครับเดี๋ยวเขารากเขาเนี่ยก็จะแตกใหม่ได้นะครับ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสบางคนเนี่ยไปซีเรียสที่นั่งเลาะรากเลาะรากออกนะครับเพชรไม่เอาเพชรไม่เลาะออก นะครับก็ จะเอานี้ นะครับอันนี้ข้อที่ 2เนี่ยเพื่อนๆดูนะเพชรตัดรากทิ้งเลยนะครับรากเพราะรากพวกนี้ถ้าเราไปล้วงออกจากหลักเนี่ยไม่ไหวเพื่อนๆนะครับเพราะรากเขายาวมากดังนั้นเพชรตัดออกเลยครับ นะครับแล้วก็มากิ่งสำคัญของเราครับ ตัดเลยชวบ ชวบ ชวบนี่เพื่อนๆ กิ่งนี้สวยมากครับ นะครับตัดกลางข้อนะเพื่อนๆในการตัดนะครับ นะครับ อันนี้เพชรก็ จะไว้ นะครับเป็นต้น ของเขาสวยๆแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ให้เขารอแตกกิ่งใหม่ออกมานะครับแล้วก็มีกิ่งที่ยาวยืดออกมาถ้าสมมุติว่าเขาเลื้อยมาพ้นหลักเพชรก็จะทำเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เอาไปไว้ได้เลยเดี๋ยวก่อนที่จะเอาไปไว้นะครับรอยแผลของเขาเนี่ยพยายามที่ทาด้วยปูนใสก่อนนะเพื่อนๆไม่ใช่ปูนใสดิ ติดกับน้ำปูนใสปูนกินหมาก็ได้เพื่อนๆปูนแดงนี่แหละ นะครับเนี่ยเพชรก็จะทาให้เขาหน่อย เนี่ยครับ อันนี้เอาวางนี่ก่อน แล้วก็เมื่อกี้เพื่อนๆกิ่งของเราอะนะครับ เขาก็จะมีรอยแผลนะครับเพื่อนๆทาปูนให้เขาหน่อย เมื่อกี้กิ่งคุณน่าจะไม่เห็นนะครับเพื่อนๆ ทาปูนแดงที่แผลให้เขาหน่อยนะเพื่อนๆ อันนี้ ชุบ โอเค เราก็จะได้กี่กิ่งอ่ะเพื่อนๆ1กิ่งครับ2กิ่งครับ3 4 5นะครับได้5กิ่งนะเพื่อนๆ ทีนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็ได้กิ่งออมชมพูที่เราตัดไว้นะครับเมื่อกี้นะเพื่อนๆตัดไว้ถ้า2ข้อจำไว้เลยนะเพื่อนๆว่าถ้า2เราใช้2ข้อเนี่ยเขาจะฟื้นตัวเร็วนะครับแต่บางคนเนี่ยจะเน้นทำจำนวนอย่างเดียวก็ใช้ข้อเดียวก็ได้ครับแต่เพื่อนบอกเลยว่าถ้าข้อเดียวเนี่ยเขาจะฟื้นตัวค่อนข้างที่จะช้าหน่อยนะเพื่อนๆนะครับก็คือเรียกง่ายๆว่าถ้ายิ่งข้อของเขาเยอะเนี่ยนะครับก็อาจจะออกรากเยอะแล้วก็ใช้ในการดูดซับสารอาหารได้ดีแล้วก็บำรุงต้นดีแล้วก็สร้างกิ่งสร้างใบที่สวยงามได้เร็วขึ้นนะครับแต่ใครจะใช้กิ่งตัดข้อเดียวก็ได้แล้วแต่ครับอันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนเลยนะครับทีนี้ได้มาแล้วครับเพื่อนๆนะครับได้มาแล้วทีนี้เราก็มา ชำเลยนะครับเดี๋ยวเพชรก็จะขอก้มกล้องหน่อยนึงนะครับ กระถางที่เพชรใช้ในการชำนะเพื่อนๆไม่ต้องใหญ่มากนะครับเพชรจะใช้กระถางดำ4นิ้วครับเป็นพลาสติก นะครับกระถางดำถือว่าเป็นกระถางดำเล็ก กี่กิ่งแล้วอ่ะ5กิ่ง นะครับก็5ใบ ใส่วัสดุปลูกก่อนครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆใส่ยังไม่ต้องเต็มนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวเพชรขยับมานิดนึง นะครับใส่ยังไม่ต้องเต็มนะเพื่อนๆก็ เนี่ยใส่ปกติไป ก็พยายามจัดให้อยู่ตรงกลางตรงกลางนะครับแล้วก็เอารากไว้ใต้ๆวัสดุของเพชรเนี่ยมีความชื้นพอนะเพื่อนๆนะครับอาจจะยังไม่ต้องรดน้ำก็ได้ถ้าวัสดุของเราชื้นพอแล้วแต่ถ้าเขายัง ไม่มีความชื้นเพียงพอเนี่ยนะครับเราก็ รดน้ำให้เขาได้นะครับแต่ของเพชรเนี่ย วัสดุปลูกของเพชรเนี่ยพอแล้ว ความชื้นนะครับก็เลยไม่ต้องรดน้ำนะครับ ครับ ใส่ไปนะครับ ก็กดความแน่นพอประมาณนะครับเพื่อนๆเพื่อให้ วัสดุปลูกของเราเนี่ยดินปลูกของเราเนี่ยนะครับห่อรากเขานะครับ ได้อย่างไม่มีคือแบบง่ายๆว่าให้เกาะรากแน่นนะครับแต่ไม่ได้ว่าไม่จำเป็นต้องเกาะให้แน่นกดให้แน่นมากนะครับเพื่อนๆกดพอประมาณเนี่ยหนึ่งต้นฮะ ต้นที่สองครับเพื่อนๆ ต้นนี้สวยมาก <laughs> อันนี้เป็นตัวยอดนะครับอันนี้เป็นตัวยอดก็เลยแบบค่อนข้างที่จะสวยใส่ดินเยอะไปหน่อย เพราะว่าเราต้องจัดทรงนั้น เนี่ยเพื่อนๆ ต้นที่3แล้วเพื่อนๆ ต้นที่4ครับเพื่อนๆ ต้นสุดท้ายเล็กหน่อยครับเพื่อนๆเพราะว่าเพชรตัดรากไปหมดแล้ว เสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆครบ5ต้นแล้วนะครับ อาจจะภาพไกลไปบ้างนะเพื่อนๆนะครับหรือว่าจะเสียงเบาไปบ้างนะครับเพชรขออภัยด้วยนะแต่เห็นว่าแน่นอนว่าตอนแรกเพชรก็พูดเสียงดังไปแล้วแล้วก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจแล้วส่วนวิธีการปลูกการใส่ดินเนี่ยก็ไม่น่าจะต้องแนะนำอะไรมากเนาะเพชรคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยทำได้แล้วนะครับการปลูกต้นก็พยายามจัดต้นเขาไว้ให้อยู่ในตรงกลางก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆเราก็จะมีต้นออมชมพูเห็นไหมเพื่อนๆจริงๆแล้วต้นแม่ของเขาเนี่ยสามารถแยกได้อีกหลายต้นนะครับเพื่อนๆนะครับแต่นี้แยกมา5ต้นก่อนนะครับเดี๋ยวเพชรก็อาจจะแยกต่อนะแต่คิดว่าอันนี้คงไม่แยกต่อแล้วแหละเพราะเพชรมี 2-3 ต้นครับออมชมพูอาจจะแยกต้นอื่นต่อนะครับ สวยไหมเพื่อนๆนะครับหลังจากนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จริงๆแล้วสามารถรดน้ำได้นะแต่ของเพชรเนี่ยมันมีความชื้นพอแล้วอาจจะไม่ต้องรดน้ำแล้วแต่ถ้าสมมุติว่าปลูกใหม่ๆปกติเราก็พยายามรดน้ำนะครับรดน้ำก่อนแล้วก็วางให้สะเด็ดน้ำนิดนึงแล้วก็เอาเขาเข้าที่ร่มก่อนนะครับเพราะช่วงการปลูกชำตัดชำใหม่ๆแรกๆเนี่ยเนื่องจาก คือไม้เขาค่อนข้างจะอ่อนแอเพื่อนๆง่ายๆนะครับก็บางคนเนี่ยอาจจะใช้วิธีอบก็ได้แต่ของเพชรเนี่ยไม่ต้องอบอะไรครับเพื่อนๆของเพชรก็จะเอาไปไว้ที่ร่มก่อนนะครับสักวัน2วันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยที่ร่มในที่นี้อาจจะไม่ต้องโดนฝนนะเพื่อนๆไว้ตามชายคาหรือว่าไว้ตามที่ร่มทั่วไปแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเพชรก็จะเอาไปไว้ตามใต้ต้นไม้นะครับให้อากาศเย็นใต้ต้นไม้ได้ช่วยเขาให้ฟื้นตัวให้รากเร่งให้รากงอกนะครับไม่นานเพื่อนๆออมชมพูของเพื่อนๆเนี่ยก็จะเติบโตแข็งแรงสวยงามนะครับ โอเคนะครับเป็นไงครับเพื่อนๆเพชรก็ นะครับก็ไม่น่าจะยากอะไรเนาะในการตัดชำนะครับขยายพันธุ์ต้นออมชมพูนะครับเดี๋ยวเพชรขอ พอดีมือเลอะฮะแป๊บนึง โอเค นะครับ ก็ นะครับ เป็นไงเพื่อนๆก็ไม่ได้ยากใช่ไหมในการนะครับขยายตัดขยายพันธุ์นะครับเจ้าออมชมพูนะครับทำให้เราเนี่ยมีต้นออมชมพูหลายๆต้นและอีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆออมชมพูเนี่ยนะครับ มีพวกทีมในเฟซอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีลูกค้าเนี่ยถามมาเยอะมากเลยนะครับพอเราเลี้ยงเป็นพุ่มเป็นกอเนี่ยนะครับ มันจะเป็นที่ต้องการของลูกค้าในตลาดมากๆเลยนะเพื่อว่าขายได้ดีด้วยนะครับขายได้ดีกว่าต้นออมเงินออมนาคแล้วก็ออมอะไรอ่ะออมเงินออมนาคออมทองอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้จะขายดีกว่าเพราะว่าถ้าเราเลี้ยงดีๆเนี่ยต้นเขาจะสีชมพูแล้วก็เป็นกอพุ่มที่สวยมากเอาไปประดับบนโต๊ะทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับถือว่าเป็นไม้ชนิดหนึ่งนะที่เพชรชอบแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ง่ายนะครับสามารถทำรายได้ให้ด้วยนะครับสร้างความสบายใจให้กับเราแล้วก็สร้างรายได้ให้กับเราด้วยนะครับ ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับการคลิปการปลูกออมชมพูนะครับ นะครับเราก็จะได้ออมชมพูสวยๆแบบนี้นะครับยังไงก็ เพชรขอจบคลิปนะครับไปเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็กดแชร์นะครับสำหรับคลิปหน้าเพชรจะทำคลิปอะไรดีๆรายการอะไรดีๆนะครับให้เพื่อนเพื่อนดูกันต่อไปเนี่ยก็ฝากติดตามรับชมนะครับด้วยก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้เพชรขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ